สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในบรรยากาศยามแลงพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้กำลัง6 โมงกว่าๆเนาะ อากาศยามมื้อแลงกินข้าวแลงกับหยังเนาะทางไกลทางไกลเนาะค่ะเนาะ วันนี้มาดามจะมาสรุป7เซียนดัง สูตรตัดนะคะ สูตรเต็มลงคลิปให้แล้วเนาะแล้วก็8เซียนดังก็ลงคลิปให้แล้วของรัฐบาลไทยพรุ่งนี้รัฐบาลไทยก็จะออกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางวันนี้ ผู้ใดชอบตัวใดไว้ล่อจิ้มเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ฝันเนาะค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้รัฐบาลไทย4 โมงครึ่งก็จะออกต่อด้วยฮานอย4นอย5นอย แล้วก็ต่อด้วยลาวพัฒนาโอ้ มืออื่นนี่หูดับตับใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ7เซียนดังนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมี เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะ เอาเราไปดูตัวเลขแนวทางของ7เซียนดังกันก่อนว่าจะถูกใจ FC ไหมยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยเด้อค่ะลืมเนาะพ่อแม่พี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามาดูคลิปของมาดามจนจบคลิปเนาะค่ะไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะว่าจะถูกใจ FC ไหม
ค่ะนี่ก็จะเป็นของซองสุวรรณสูตรตัดนะคะ สูตรตัด เพราะว่าสูตรเต็มลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะสรุป7เซียนดัง วันนี้จะมาคลิปนี้จะมาสรุปสูตรตัด7เซียนดังนะคะอ้าว เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เพราะว่าเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ของซองสุวรรณให้มาสูตรตัด วิ่ง 2 เม็ดเดียวบนล่างนะคะ 3 ตัวหางเดียว 729 29 27 97 เด้อค่ะ เน้นที่ 2927 นะคะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเพราะว่าของเข้าแต่ตัวรูด 1นะงวดที่ผ่านมา สูตรตัดจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะแต่สูตรเต็มแตก 3 ตัวโต๊ดพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปเป็นของใครไปไว้เนี่ยจักหน่อย เป็นของชอเชษชัยของชอเชษชัย วิ่ง 4 เม็ดเดียวเข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง ให้ 42 ออก 43 วันนี้มาจับตามองว่าของเขาจะเดินต่อไหมเนาะค่ะตัวรูดผ่าน อันคันว่ามันหลายตัวเฮาก็เอาตัวรูดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เพิ่นเน้นมาให้แล้ว อ่ะของชอเชษชัยให้มา วันนี้พรุ่งนี้รัฐบาลไทยจะออกแล้วนะคะ วิ่งบนล่าง3เม็ดเดียว3ตัวหางเดียว037 37 30 70นะคะเน้นทุกหางค่ะเน้นทุกหางของช.เชษชัย แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณช.เชษชัยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ต่อไปเป็นของ ตาพงใจดีของตาพงกับเข้าไปตัวรูดเนาะค่ะเนาะจับคู่ให้51ออก61เนาะ สูตรตัดถือว่าแจ๋วเด้อค่ะให้เม็ดเดียวเข่าเสยเนาะตัววิ่งตัวรูดจับตามองจับตามองถือว่าเจ๋ง ของตาพงใจดีให้มาสูตรเต็มลงให้แล้วเนอะค่ะเข้าไปติดตามชมได้เนาะสูตรเต็ม ตาพงให้มา รัฐบาลไทย รูดเม็ดเดียว2บนล่างนะคะ2 3ตัวหางเดียว920 20 29 90เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของตาพงใจดี2ตัวเน้น2หาง20 29เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องแล้วไปต่อเป็นของไผเนาะ แล้วก็ไปต่อเป็นของล็อกกิ๊กนะคะล็อกกิ๊กลงให้แล้วเด้อสำหรับรัฐบาลไทย อยู่ใน7เซียนดังเนาะค่ะเพราะว่าไม่ได้แยกคลิปให้เนาะ เพราะว่า FC ขอร้องมาหลายพ่อแม่พี่น้องอยากให้ลงรัฐบาลไทยให้มาดามบ่ได้ลงให้เนาะ แต่ว่าลงใน7เซียนดัง สรุปให้แล้วสู่คนเลยพ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตามชมเด้อ7เซียนดังจะมีล็อกกิ๊กอยู่ด้วยเนาะ สูตรนี้ คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สิเป็นคลิปสรุปสูตรตัดเนาะ สูตรตัดของล็อกกิ๊กให้มาวันนี้รูดบนล่าง3เม็ดเดียว วิ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นรูดดอก3ตัวหางเดียว730 30 37 70นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขล็อกกิ๊กพารวยเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยเนาะ ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่ม สูตรเต็มก็ลงให้แล้วเนาะ วันนี้มาเบิ่งสูตรตัดเพิ่นเพราะว่าเป็นหยังคือเอาสูตรตัดมาพ่อแม่พี่น้อง กะเข้ามาหลายงวดแล้วเด้อค่ะสูตรตัดเนาะ ตัดแม่นๆก็มาหลายงวดแล้วเนาะเอางวดนี้ว่าสิเข้าสิผ่านสิปังบ่เนาะค่ะเนาะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด รัฐบาลไทยในงวดวันที่ ในงวดวันที่ 16 ที่จะถึงนะคะ เซียนหนุ่มให้มา 1 เม็ดเดียว 3 ตัวหางเดียว 791 91 71 79 นะคะ เน้นที่ 91 เม็ดเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง เน้นที่ 91 เม็ดเดียวเด้อค่ะเด้อ เอาแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มาก็ไม่ผ่านเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้รัฐบาลไทยจะออก ถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขมีที่มา เพราะว่าของเข้าไปหลายงวดนะ รัฐบาลไทยสูตรเต็มนะคะ สูตรเต็มลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด วิ่ง 7 เม็ดเดียวค่ะ 3 ตัวหางเดียว 370 70 79 30 นะคะ อ่ะ 2 ตัวเน้น 2 หาง 70 79 แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมื้อนี้อ่านตัวเลขบ่สดใสปานใดพ่อแม่พี่น้องบ่รู้ว่าเป็นหยัง เป็นน้ำอากาศเปลี่ยนแปลงบ่เหรอเนาะ เป็นเหมือนกับ เป็นมันหนาวแห้งบ่พ่อแม่พี่น้อง คิดอยากหนาวก็หนาวมาโลดแหม วันนี้หนาวขนาดสวยแล้วเด้นี่มาดามอัดคลิปอยู่นี่ก็จะ 8 9 โมง 10 โมงแล้วแหมพ่อแม่พี่น้อง ยังเหมือนหนาวอยู่เนาะค่ะเนาะยังหนาว ของมาดามให้บนออกล่างเด้อค่ะเด้ออันสูตรเต็มเนาะสูตรตัดบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะวันนี้สูตรตัดไปใหม่ค่ะ วิ่งที่ 2 รูดที่ 2 เม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้อง ของมาดาม 3 ตัวหางเดียว 820 แล้วก็ 20 28 80เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครตัวเน้นตัวเจาะพ่อแม่พี่น้องลืมบอก20 28นะคะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของเลขลับนางฟ้า ของเลขลับนางฟ้า ก็ไม่ผ่านเนาะวันนี้ไปไม่ไปไม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขลับนางฟ้า แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้านะคะ กล้องกับไปคนละทีบละแดนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาดามก็ได้ ของเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้ วิ่ง 0 เม็ดเดียว2ตัว 3 ตัวหางเดียว5 3 0 30 80 50เด้อค่ะเน้นสุดๆที่30แล้วก็80นะคะ สูตรตัดลงให้7เซียนดังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาไว้เป็นแนวทางเพราะว่ารัฐบาลไทยพรุ่งนี้ออกแล้วเนาะสูตรเต็มลงให้แล้วนะคะถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปติดตามชมสามารถเข้าไปติดตามชมได้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ7เซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อ อ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้โชคๆมันๆพรุ่งนี้รัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ